สวัสดีครับทุกท่าน มาพบมาเจอกับช่องนัยโพธินะทุกท่าน ล่าสุดนะทุกท่าน มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ส่งอะไรมา ท่านผู้ชมมาลุ้นกัน อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีนะ ส่งมานะทุกท่านนะครับ <coughs> เป็นคล้ายๆเหมือนแผ่นป้ายนะทุกท่าน ลักษณะคล้ายๆแผ่นป้ายนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าข้างในเนี่ยเป็นแผ่นป้ายอะไรนะครับ ซึ่งเรายังสร้างปกตินะ ผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ท่านจะส่งมาตอนที่เราทำบ้านใกล้ๆเสร็จเนาะ ท่านก็จะส่งมานะ อันนี้เรามาลุ้นกันว่าเป็นป้ายอะไร อันนี้ของนี่น่าจะมาถึงตั้งแต่เมื่อวานช่วงบ่ายๆนะทุกท่าน โอ้ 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 โอ้โห ทุกท่าน นี่ ท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวขออนุญาตอ่านก่อนจักหน่อยพี่น้องเอ้ย บ้านหลังนี้สร้างให้ฟรี โดยผู้ใหญ่ใจดีบวก FC ทุกท่าน และยูทูบจิตอาสา นัยโพธิคนบ้าเห็ด สังคมจะน่าอยู่เพียงทุกคนลงมือทำ เพื่อหวังให้ผู้อื่นมีความสุขนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ เอาละพี่น้อง นี่นะ อันนี้คือป้ายนะท่านที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาเปลี่ยนป้ายอันเก่าที่มันจืดจางแล้วเนาะ คือป้ายอันเก่าที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมารอบก่อนเนี่ย มันจืดแล้วทุกท่าน สีมันจืดแล้ว ผมก็เลยนะ ผมก็เลยว่าถ้าเกิดทำบ้านหลังต่อไปเนี่ย เดี๋ยวสั่งทำป้ายใหม่ ผู้ใหญ่ใจดีท่านก็ส่งมาให้เลยทุกท่าน ป้ายแบบเดิมแต่ว่าเปลี่ยนฟอนต์นะฮะทุกท่าน เปลี่ยนฟอนต์ให้มันมองเห็นได้ชัดขึ้นนะ ปกติฟอนต์มันจะมืดๆเนาะ อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีท่านก็ให้เปลี่ยนฟอนต์ใหม่ แล้วท่านขนาดเท่าเดิมนะท่าน ขนาดเท่าเดิมกับป้ายอันเก่านะครับ ผมก็เอาไปใส่กับตัวเหล็กโครงเหล็กที่ผมทำมาไว้ก็ใช้งานได้เลยนะทุกท่าน ไม่ต้องไปทำโครงเหล็กใหม่นะครับ ก็เป็นป้ายนะ สร้างบ้านฟรีนะทุกท่าน นี่เห็นป้ายสร้างบ้านฟรีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาป้ายนี้ไปขึ้นวันจันทร์เลยนะทุกท่าน วันจันทร์นี้ผมก็จะเอาป้ายตัวนี้ไปขึ้นเลยนะครับ ไปขึ้นที่บ้านของตาวุฒิเลยนะทุกท่าน เผื่อ FC ชาวบ้านนะครับ เขาจะได้รู้ว่าบ้านตาวุฒิเนี่ย กำลังก่อสร้างให้เนี่ยฟรีนะท่าน ก็ถือว่าเป็นการสร้างฟรีแหละ เพราะบ้านของตาวุฒิแกก็มีแค่หลังคานะท่าน ที่เหลือก็เราทำต่อนะท่าน นะครับ ก็ใช้ป้ายตัวนี้เลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมหรือว่าสร้างบ้านเราจะใช้ป้ายตัวนี้เลยนะท่าน เพื่อให้ FC หรือว่าชาวบ้านเขารู้ว่าเรามาสร้างให้ฟรีนะท่าน มาทำให้ฟรี นะครับ เพราะว่าชาวบ้านบางคนเนี่ยก็ยังคิดอยู่ว่าตาวุฒิเนี่ยแกจ้างคนมาทำบ้านนะ เพราะมันไม่มีป้ายทุกท่าน มันไม่มีป้าย หลายๆคนก็มาถามก็มีนะครับ ว่าถามว่า เอ้า ตาวุฒิจ้างมาทำบ้านเหรอวะ อย่างนั้นอย่างนี้ก็มี นะครับ ไม่ได้จ้างนะท่าน นี่ฟรีนะท่าน นี่ผู้ใหญ่ใจดีก็ส่งมาให้ นะครับ เอาไว้เปลี่ยนตัวนั้นเลยทุกท่าน มันอ่านง่ายขึ้นกว่าเดิมนะทุกท่าน สังเกตดูว่า ตัวหนังสือเนี่ยมันจะ อ่านง่าย ถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยมันจะมืดๆเนาะ ตัวหนังสือมันจะจืด นะครับ อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีท่านตั้งใจทำให้มันอ่านง่ายเลย ก็ถือว่าโอเคนะท่าน โอเคมากๆเลย มองเห็นเด่นแต่ไกลเลย แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ให้มันดูสวยงามเลย นะครับ เอ้า ก็อนุโมทนาสาธุกับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้เนาะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาครับผม ได้ป้ายแล้วพี่น้องเอ้ย วันจันทร์นี้เอาขึ้น เอาป้ายนี้ขึ้นนะ สบาย ป้ายตัวนั้นเราใช้มานานแล้วเนาะทุกท่าน รู้สึกวัน ป้ายตัวที่เรา ใช้อยู่ทุกวันเนี่ย ไม่แน่ใจว่าใช้มา กี่วันเดือนปีแล้วนะทุกท่าน รู้แต่ว่ามันจืดแล้วนะ สีมันจืดแล้ว สีมันจืดจางมองแทบไม่เห็นแล้ว ผมตอนแรกผมก็เอาไปว่า เอ๊ะ จะเอาป้ายขึ้นดีไหม ก็ยังไม่ได้ทำป้ายใหม่ อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้เลยนะครับ ก็แจ๋วเลยนะท่าน นะ แจ๋วเลย อ่ะ ก็ โอ้ ตัวนี้เราต้องเอาอันนี้ลบออกเนาะ ตัวนี้ โพธิมันมีอันนี้ มันต้องตัดตัวนี้ออกมาท่าน เดี๋ยวผมเอา สีขาวมาป้ายใส่ก็ได้ท่าน ไม่ยาก เดี๋ยวเอาสีขาวมาป้ายใส่ ไม่ใช่อุปสรรค เรามีสีขาวอยู่ เอาสีขาวมาป้ายใส่ มันก็เป็นนัยโพธิ จริงๆ พิมพ์แบบนี้ก็ค้นหาเจอนะทุกท่าน พิมพ์แบบนี้ก็ค้นหาเจอเหมือนกัน เอาปิดเอาไว้แบบนี้ก็โอเคแล้ว อ่ะ โอเคครับทุกท่าน ฝากไว้เท่านี้ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆครับ ที่เมตตา สวัสดีครับ